ราะว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นะคะ ผ่านเรื่องราวในเรื่องของการทำงานมาหลากหลายรูปแบบค่ะนะคะจนกระทั่งมาเจอวันนี้ทำทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะเป็นคนไม่เขาบอกว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่แบบว่าออกหน้ากล้องแบบนี่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่หลังบ้านคือโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นที่แรกเลยอ่ะที่เขาออกสื่อกับเรานะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยบอกเลยว่านะคะบอสกายนะจะมาแบ่งปันนะคะเทคนิคดีๆที่ทำให้นะคะห้าเดือนนะคะห้าเดือนเท่านั้นเองนะคะทุกคนค่ะนะทุกคนห้าเดือนเขานะคะรับรายได้นะคะกว่า เจ็ดหมื่น บาทแล้วใกล้จะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีรายได้หลักแสนแล้วนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมอ่ะอยู่ไหมคะบอสกายอยู่ไหมคะบอสกายอยู่พิมพ์อยู่ให้เนนิดนึงค่ะ บอสกายพิมพ์อยู่พิมพ์อยู่ให้เนนิดนึงค่ะ มาแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะหลังจากที่เรา test กล้องกันแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ตื่นเต้น
เห็นเห็นไหมล่ะเห็นไหมเขาจัดเต็มกว่าเนอีก
<laughs> ไม่ได้ค่ะ ครั้งแรกต้องต้องแบบต้องให้ประทับใจทุกคนค่ะ
ถูกต้องค่ะสุดปังไปเลยค่ะสุดปังไปเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะบอสกายค่ะนะโอ้แค่ชื่อก็แบบ สุดยอดแล้วอะนะคะแค่ชื่อก็สุดยอดแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนยอยากให้บอสกายเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะว่าอุ๊ย ห้าเดือนกว่าเองอะทำไมใกล้เป็นคนมีรายได้หลักแสนแล้วว่าคือแบบตื่นเต้นกับรายได้ของบอสกายมากเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้บอสกายเล่าเทคนิคในการทำงานให้กับเพื่อนๆในห้องนี้นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ก็ชื่อที่ใช้ในการทำ ShopGenix นะคะ ก็คือบอสกายนะคะ ก็ผู้แนะนำให้มารู้จัก ShopGenix ก็คือโค้ชรัฐนะคะ แล้วก็สกายเป็นสายงานของครูป๊อกกี้นะคะ แล้วก็คุณเหมียวทีม Millionaire Team ด้วยค่ะ ก็ ถ้าพูดถึง งานที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะมาเจอ ShopGenix ก็เดี๋ยวจะพูดสั้นๆ ก็คือว่าเป็นคนที่ผ่านงานมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็แต่ละงานเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่กับงานนั้นๆน่ะหลายปี ไม่ใช่แบบฉาบฉวย
อืม
ก็คือทุกอย่างเราจะแบบจัดเต็มทำเต็มที่กับมัน
อืม
เพราะว่าพอทำเต็มที่แล้วมันก็จะมีแบบสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่เราก็ แล้วไงอ่ะก็ฉันทำเต็มที่อ่ะนั่นแหละค่ะ แล้วก็งานที่หลากหลายต้องบอกว่า คนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนละเวเลย เริ่มแรกนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่การทำธุรกิจก็คือ อ่าพูดได้เนาะเครือข่าย
อืม
เป็นครั้งแรกที่ทำเครือข่ายอาหารเสริมชนิดหนึ่งใช้เวลาทำอยู่ประมาณ สี่ปี
อืม
สี่ปีแล้วก็หยุดอ่าหยุดแล้วก็ว่างไปอีกประมาณครึ่งปีแล้วก็มาเจออีก
อืม
เครือข่าย ที่สองที่อันนี้คือกระโจนเข้าไปหาเองเลยเพราะว่าอ่าสกายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสกายมีข้อแม้ในการทำงานเยอะในเรื่องของสุขภาพ
อืม
เป็นคนมีปัญหาสุขภาพซึ่งมันมัน
อืม
มันเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้สกายทำงานได้ลำบากก็คือหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งคือเป็นไมเกรนแล้วก็มีอะไรอื่นๆซึ่งธุรกิจตัวนี้อะไรก็ได้ถ้าทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็ เราไปต่อได้เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินเป็นตัวนำทางเนาะเราอ่ะใช้ร่างกายทำงานเพราะฉะนั้นมีเงินมากขนาดไหนอะค่ะถ้าร่างกายเราไปต่อไม่ได้มันก็คือจบ นั่นก็คืออีกธุรกิจหนึ่งที่ใช้เวลาทำอยู่สองปี
ค่ะ
แล้วก็หยุดอีกแล้วว่างอีกแล้วแล้วก็มี
อืม อืม
น้องชายที่สนิทกัน สนิทกันมาชวนบอกว่าเฮ้ยพี่มีโปรเจกต์มีโปรเจกต์แบบพี่เหมาะเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะอ่าให้เราไปทำการตลาดให้กับอ่า แป้งแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นผู้สนับสนุนอ่า ในการประกวดมิสแกรนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะก็อ่าเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วสี่อ่าสองศูนย์หนึ่งเก้าเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราวางตารางทุกอย่างที่เราจะเดินสายกับนางงาม
อืม
อ่าเพราะตอนนั้นเขาจะต้องคัดแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะเพื่อเอามาประกวดเพื่อหาหนึ่งเดียวเป็นตัวแทนประเทศไทยตาราง
อืม ค่ะ
plan ไว้เรียบร้อยหมดแล้วประมาณประมาณ
อืม
ประมาณกุมภากุมภาสองศูนย์หนึ่งเก้า plan ไว้หมดสุดท้ายโควิดเข้า ตารางทุกอย่างหยุด
อืม
ไปไหนไม่ได้ มีแค่ภาพในวันแถลงข่าวแต่ว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงทำยังไงในเมื่อแบบมันเจอสถานการณ์แบบนี้มันก็เหมือนแบบ อ่า ซาซาไป แล้วก็หยุดหยุดหยุดไปจนกระทั่งอีกธุรกิจหนึ่งก่อนที่จะมาเจอ
ค่ะ
ShopGenix นะคะนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เพื่อน ชวน แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้สนใจว่าธุรกิจนั้นคืออะไรแต่รู้ว่าถูกกฎหมายเพียงแต่ว่า อ่าเพื่อนที่ไม่ได้รู้จักกันมานานสี่ปีเนี่ยถ้าเขาทักมาชวนแสดงว่าเขาเห็นความสำคัญของเรา เพราะฉะนั้นก็ตอบตอบกับร่วมงานกับเขาโดยที่ไม่ได้ปฏิเสธเออเอาสิมันคืออะไรส่งมานู่นนี่นั่นแล้วก็ทำธุรกิจนี้ก็
อืม
สองปี จนถึง เราขึ้นตำแหน่งในสูงสุดแล้ว แล้วมันมีอะไรบางอย่างจุดเปลี่ยนเหมือนเราอิ่มตัวด้วยแล้วก็หยุดมาสักพักจนจุดเปลี่ยนที่ได้มาเจอ ShopGenix นะคะก็น่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาปีที่แล้วที่อ่า
อืม
พ่อคุณพ่อแฟนเสีย คุณพ่อแฟนเสียแล้วแบบเราไม่เคยมีคนใกล้ชิดที่แบบเสียชีวิตแล้วเราเหมือนต้องเข้าไปช่วยงานแบบลงรายละเอียดลึก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือขั้นตอนพิธีอะค่ะเราไม่เป็น อ่าก็ไปไปงานศพคุณพ่อปรากฏว่าเฮ้ย มันเริ่มเห็นอะค่าใช้จ่ายมันเยอะเราบอกว่า เวลาโทษนะคะ มันไม่เวลาคนเสียชีวิต อ่าคนที่เสียชีวิตก็คือจบแต่มันไม่จบ คนอยู่ ต้องทำหน้าที่ลูกนู่นนี่นั่นแล้วด้วยความที่ไม่เคยรู้ว่าการจัดงานศพใช้เงินเยอะมาก
ใช่
ตกใจ
ใช่ค่ะ
ก็เลย
อืม
เอาเงินเก็บทั้งหมด ลงที่งานนี้
อืม
แล้วก็วันที่ห้า ห้ากันยาที่เสร็จทุกอย่างยกมือยกมือขอพรพ่อ บอกว่าอ่าขอ คือต้องบอกว่าเป็นคนที่เปิดใจอะไรยากอย่างที่บอก เจ็บเจ็บเยอะ เจ็บด้วยธุรกิจด้วยผู้ร่วมงานอะไรด้วยหลายๆอย่างก็เลยขอพรพ่อบอกว่าพ่ออ่า
อืม
ขอให้หนูเจอช่องทางที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทำให้ชีวิตหนู ดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าเงินหมดแล้วมันไม่มีแล้ว
อืม
คือเหลือติดกระเป๋าอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นเองมั้ง ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเยอะ ไม่ค่ะค่าใช้จ่ายเราเยอะมาก
อืม
ไม่เยอะจนกลับมาวันที่ห้านะคะก็ด้วยความที่ผู้แนะนำอ่ะแฟนของเราก็คือโค้ชรัฐนี่แหละเป็นผู้แนะนำนะคะเป็นอ่าเป็นคนที่ชอบทำ YouTube อยู่แล้ว YouTube อยู่แล้วแล้วเขาก็ชอบช่อง
อืม
YouTube จนกระทั่งไปเจอ YouTube ช่องช่องหนึ่ง อ่าสกายไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งดูแต่ฟังเขาถามว่ารู้จักธุรกิจนี้ไหมช็อปจีนิกบอกว่า คุ้นๆนะ แต่ไม่รู้สิลองเปิดสิเขาก็เปิดเสียงดังๆเพราะว่า
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรอ่ะสกายจะเป็นคนกรอง ศึกษาข้อมูลทุกอย่างเพราะว่าแน่นอนค่ะเราไม่ทำธุรกิจที่มันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเราอยากทำธุรกิจที่มันยาวๆเพราะฉะนั้นก็เลย ฟังฟังไปจนกระทั่งวันที่หกค่ะวันที่หกตอนเย็นอ่าทุกท่านในที่นี้รู้จักแม่แขกอยู่แล้วแม่แขกเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่สาว
อืม
และก็เป็นคนแรกที่ไล่ให้เราไป up up เร็วๆฉันจะต่อเธอ ประมาณนี้ก็สรุปก็คือโค้ชรัฐอ่า up เป็นเดี๋ยวต้องเล่านิดนึงตอนตอนที่ฟังของคุณเดี่ยวอะค่ะเขาพูดถึงสองตำแหน่งในเรื่องของ partner กับ founder ใช่ไหมเราก็บอกเอ้ยมันต้องมีอะไรอะไรที่แตกต่างแต่เรารู้ว่า ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องการลงทุนนะ ก็บอกเธอแผนยังไงขอดูหน่อย
ค่ะ
ถามว่าดูแผนรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องค่ะประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่างงว่าอ่ะ อ่ะ partner มีหนึ่งชั้น founder มีห้าชั้นโอเค
ค่ะ
founder ดีที่สุด
โอเคเออ
แล้วก็ถาม ลงทุนเท่าไหร่พอรู้ step ก็โอเคเอาที่ founder ก็คนรัฐวันนั้นก็คนรัฐก็
อืม
up เป็นวันที่หกสกายข้ามช็อตหลังเที่ยงคืน เป็นวันที่เจ็ดแม่แขก เพื่อนซีสกายก็ตอนเช้าวันที่เจ็ด กริ๊งกริ๊งกริ๊งมาได้ยังได้ลิงก์ยังอะไรประมาณนี้ค่ะตอนประมาณแปดโมงเช้าจำได้เลย
โอ้ อื
ใช่นั่นแหละแล้วก็
ม
ประมาณนี้ค่ะก็ต้องจริงๆต้องบอกว่าทุกวันนี้ที่มีรายได้เนาะสกายก็ต้องอ่ะขอบคุณทุกๆอย่าง หนึ่งก็คือต้องขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่แบบ พอเจอวิกฤตอะ เราไม่ได้แบบโอดโอยทำไมชีวิตฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่ามันหมดเวลามาโอดโอยแล้วหน้าที่เราคือคุณต้องเดินไปข้างหน้าคุณต้องหา
อืมอืม อืม
เจอไม่เจอไม่รู้ แต่ที่แน่ๆถ้าคุณเดินไปอ่ะมันยังมีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเจออาจจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ถ้าคุณไม่เดินออกไปคือศูนย์แน่นอน
ไม่เจอเลยอืม
ค่ะ ใช่ก็ background ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วตอนนั้นที่แบบตัดสินใจเป็น founder เสร็จปุ๊บแล้ว กี่วันหลังจากที่ที่เราอัปเกรดอะค่ะเรามีรายได้คะ
วันก็อีกวันหนึ่งเพราะว่าแม่แขก up up
แม่แขกอัพ
<laughs> ใช่อีกวันหนึ่ง มีรายได้เลยโชว์เลยค่ะ
เออ โชว์เลยล่ะโอเคแล้ว
โชว์เลย
แล้วเริ่มมีมีรายได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บอะค่ะต่อไป step ต่อไปของบอสกายทำยังไงต่อบ้างคะจนกระทั่งแบบ รายได้มันเริ่มขยับขึ้นแบบจากหลักร้อยหลักพันหลักพันเป็นหลักหมื่นแล้วทำยังไงถึงตอนนี้มันเริ่มแบบเริ่มใกล้จะหกหลักแล้วค่ะบอสกาย
อ่าถ้าพูดถึงวันแรกวันที่เจ็ดที่สกายอัพเป็นนักธุรกิจนะคะแน่นอน ศูนย์ยังไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นอ่าแล้วจะโชว์อะไรล่ะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะคะก็ต้อง อ่าโพสต์แรกโพสต์แรกของสกายคือ คลิปคลิปของบริษัท ที่ว่า ShopGenix คืออะไร
อืม
อ่า
อืม
โพสต์ไปก่อนเพื่อให้ให้คนที่เขาเห็น Facebook เข้ามาเห็นว่าเราโพสต์อะไร ให้เขาเอ๊ะก่อน
ค่ะ
ก็ไม่ได้คาดหวังนะคะว่าใครจะอะไรยังไงจนกระทั่งอ่าโพสต์ที่สองก็คือเอารูปตำแหน่งตัวเอง
อืม
จำคอนเทนต์ได้คร่าวๆว่า เอ่อประมาณว่าเพราะมองหาจึงมองเห็นอะไรสักอย่างนี้แหละอ่า
อ่า
อ่าแล้วก็ชวนใครไหมยังไม่ชวนค่ะยังไม่ได้ชวนเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็มีทีมงานเก่าที่
อืม
Platform เดิมอ่ะแต่เราเลือกที่จะไม่ชวนเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าณบางเราอ่ะสำเร็จจาก Platform นั้นแต่บางคนลูกทีมเราบางคนยังไม่ได้สำเร็จเราก็เลยเรารู้สึกว่า
อืม
เรายังเป็นผู้นำที่ไม่ดีเพราะทำให้เขาถึงฝั่งไม่ได้ เลย
ค่ะ
ไม่ชวน แต่ทีมงานกลับทักมาในกลางอ่าในเม้นต์นะคะพี่มันคืออะไรหนูทำได้ไหม
อืมอืม
อ่า อยู่พม่าด้วยนะ <laughs> แต่เป็นคนไทยนะ อ่าแต่เป็นคนไทยแต่ว่าไปไปทำงานฝั่งนู้นก็ทักมานู่นนี่นั่น
อ๋อ
ใช่ก็เหมือนกับว่าเขาเจอวิกฤตเหมือนกันค่ะเขาก็เลยต้องหาแล้วก็เหมือนพอไปทำที่นู่นแล้วเจอโควิดแล้วกลับมาไม่ได้มันเป็นช่วงที่ประเทศเขาปิดก็เลยอ่ะไหนๆก็อยู่ตรงนั้นก็คือลุยงานตรงนั้นเลยก็คุยรายละเอียดอะไรเสร็จด้วยความที่
อืม อืม
น้องก็ผิดหวังมาเยอะเขาก็บอกว่า พี่จะไม่หลอกหนูใช่ไหมก็บอกแล้วพี่แล้วพี่จะเอาอะไรมาหลอกหนู
อืม
บอกเนี่ยอ่าถูกกฎหมายทุกอย่างเราก็เล่ารายละเอียดให้เขาฟังนะส่วนมากทุกเคสสกายจะยกหูคุยนะไม่พิมพ์นะ พิมพ์แล้วบางทีความหมายมันเปลี่ยน
อืม
โทรถ้าโทรได้คือโทรก็เขาก็โอเครับฟังแล้วเขาก็เงียบไป แล้วก็อัพตอนประมาณ เกือบห้าทุ่มไม่บอกด้วย
จริงเหรอ
พอตอนจริงค่ะไม่บอกพอตอนเช้าตื่นมาเอ้ารายได้มาจากไหน
เออเออเออ
อ่ะเนี่ยโพสแค่นี้แต่ว่าที่สำคัญนะคะสกายโชคดีสกายโชคดีที่ ได้มาอยู่ทีมครูป๊อกกี้ ครูป๊อกกี้เขาก็จะเตรียมสื่ออะไรของเขาไว้แล้วอีกอย่างคือที่บอกว่าอย่ามัวแต่รอแม่ทีม เหมือนกับว่าจะกินข้าวทีต้องให้แม่ทีอ่าให้พ่อให้แม่มาป้อนมันก็ไม่ใช่
อืมอืม
หิวก็ตักกินเองค่ะเนาะเพราะฉะนั้นสกายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยถามเวลามีปัญหาเกี่ยวกับไม่ใช่มีปัญหาหรอกเหมือนกับว่าเราเพิ่งเริ่มเข้าไปอ่ะแล้วเหมือนครูป๊อกก็เพิ่งเริ่มเริ่มเหมือนกันเราก็เลยมองว่าอ่ามันคือธุรกิจของเราอ่ะ คือสกายจะถือว่าเวลาเราจะทำอะไรเราจะไม่ยืมจมูกคนอื่นหายใจ ทำเอง
อืม
ก็เข้าไปเรียนรู้อย่างหนึ่งที่ด้วยความที่เราไม่ได้เก่งโซเชียลเพราะฉะนั้น อย่างบางคนเขาเก่งอ่าอ่าเขาทำเขาทำแค่สิบส่วน พอสกายไม่เก่งสกายต้องทำมากกว่าเขาร้อยส่วนเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องสอนงานคนใหม่ห้องห้องแรกนะคะณตอนนั้นมีห้องแรกแล้วก็ ห้อง skill set ไม่เคยพลาดค่ะเรียนมันซ้ำๆซ้ำๆทุกวันอ่ะเดี๋ยวมีส่งลิงก์อ่ะเข้าเข้าวันๆคือวนอยู่กับ การเข้าห้องเรียน
ค่ะ
ถามว่า แต่ละครั้งที่เข้าเรียนอ่ะถ้าโดยส่วนตัวคือไม่ได้เข้าหัวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะมีคำบางคำที่แบบเอ๊ะ
อืม
อะไรขึ้นมามันก็จะแบบ เหมือนฝังอยู่ในขดสมองของเราอ่ะ
มัน มันจึกมันจึกมันมีความจึกขึ้นมาอ่า
ใช่ ใช่ นั่นแหละค่ะก็คือก็เป็นคนหนึ่งที่ขยันแท็กทีมงานทั้งนั้นที่ก็ไม่ได้เยอะ แท็กแท็กอยู่นั่นแหละ
อืม
เหมือนเช็คชื่อไปด้วยเพราะเราเพราะเหมือนกับว่าเราเราตื่นเต้นอ่ะพอเราเข้ามาฟังเฮ้ยมันได้แบบนี้ธุรกิจมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยตื่นเต้นอยากให้เขาแบบเข้ามารับบรรยากาศแบบนี้อยากให้เขาอ่ารู้สึกแบบเราอยากให้เขาเห็นแบบเรา ค่ะก็เลยจะบอกว่าห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นอ่าระบบที่บริษัททำให้หรือว่าจะเป็นอ่า ห้องคนใหม่ห้อง skill set แล้วก็ห้องที่เป็นทีมของพวกเราเองอ่ะเข้าไปเถอะการที่เขาแท็กคุณอ่ะหรือส่งให้คุณส่วนตัวคุณอย่ารำคาญเขาเลย เพราะว่าการที่เขาส่งแสดงว่าเขายังแคร์คุณอยู่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหยุดเป็นหมาหัวเน่าเลยนะ
อืมจริง อืม
จริงแต่พวกเราก็จะเน้นย้ำว่าเราจะไม่ทิ้งทีมแล้วก็
จริง อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เข้าใจธุรกิจมากขึ้นคือ อ่า ไลฟ์ของบอส ธานัทจารุฤทธิไกร เป็นคนหนึ่งที่ จำได้ว่าตอนเข้าไปเรียนอ่าเหมือนไปเรียนคุณกุ๊กไก่แล้วคุณกุ๊กไก่พูดมาคำหนึ่งขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยถึงคุณกุ๊กไก่นะคะ คุณกุ๊กไก่พูดมาคำหนึ่งว่า อ่าเข้าไปฟังไลฟ์ของบอสหรือยัง เขาบอกว่าพอฟังไลฟ์ของบอสทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน
อ่า
ไม่บอกนะว่าอะไรไปฟังเอาเอง
ใช่
แล้วผนวกกับตอนนั้นครูปักกี้
อืม
ให้ส่งการบ้าน
<laughs>
อ่าให้ส่งการบ้านเขาก็จะมีหัวข้อมานู่นนี่นั่นหนึ่งในนั้นก็คือ mindset ของ
อืม
ซี อี โอ สกายก็เข้าไปฟัง เอ๊ะอยากรู้จังสิ่งที่คุณกุ๊กไก่บอกว่าทำให้เขาเปลี่ยนคืออะไร คลิปแรกอ่ะฟังฟังโอเค รู้ละ step แบบ พอคลิปที่สองสกายเดานะว่าน่าจะเป็น อ่า อี พี ที่สอง
อืม
ถ้าสำหรับสกายจึ๊กเองก็คือ บอสบอกว่าเมื่อสมัยก่อนบอสได้ไปทำกับ อ่า เอ่ยได้ไหม เจ้าสัวท่านหนึ่งแล้วกัน ทุกคนรู้จัก
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะแล้ว วันหนึ่งเจ้าสัวถามเขาว่า ทุกวันนี้แบบ เหมือนถ้าจำไม่ผิดนะมีใครจ้างงานอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วบอสบอกว่าไม่มีก็คือมีที่นี่ที่เดียวเขาก็รู้สึกโอเคแล้วเพราะว่าอ่าได้ทำงานกับ
อืม
เนาะใครๆก็อยากร่วมงานกับท่านแล้วเจ้าสัวพูดมาคำหนึ่งบอกว่าเวลาดีใจอ่ะ
ใช่
ดีใจแค่วันเดียวสกายเลยก็นั่งฟังอ๋อเพราะว่าถ้าเราเอาความสำเร็จของเราวันนี้ แล้วเอาไปเป็นของวันพรุ่งนี้ วันนี้ฉันก็ดีใจพรุ่งนี้มะรืนดีใจ มันจะทำให้เรา ถ้านี้ถ้าถ้าคิดเองได้นะมันจะทำให้เราแบบว่า ไม่พยายามมากขึ้น ก็จะเหมือนกับว่าเรากินเงินเก่าอ่ะ
ถูกต้อง ใช
ไม่หาเพิ่ม
่ อืม
อันนี้ที่หนึ่งจิ๊บที่สองเชื่อว่าหลายๆคนจะได้ยินคำนี้บ่อย x เท่ากับ y บ่อยมากสกายก็แล้วไงเออรู้แล้ว x เท่ากับ y อันนี้เวลาฟังคนอื่นนู่นนี่นั่นแต่ อ่าคำขยายความของบอสอะค่ะ มันทำให้ อ๋อ แบบ เออจริงว่ะคือเราไม่ได้
อืม
เราแค่ฟังอะผ่านหูแต่มันไม่เราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้เจาะลึกเพราะฉะนั้นสกายเลยมองว่าทุกๆงานอะความใส่ใจสำคัญ ใส่ใจกับทุกรายละเอียดทุกๆอย่างนู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะมันทำให้สกายแบบ โอ๊ยเอาละอยู่ไม่ได้ละ เรารู้แล้วเรารู้ว่า x เท่ากับ y y คือเรารู้แล้วก็เลยพร้อมลุย
อืม
ค่ะประมาณนี้อยากให้ทุกคนเข้าไปฟัง
อืม ได้เลยแล้วเอ่อ ตอนเนี้ยบอสกายมีตอนเนี้ยค่ะทำมาประมาณห้าเดือนใช่ไหมคะห้าเดือนทำให้บอสกายมี
ห้าเดือน ห้าเดือนสิบเอ็ดวัน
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 อ่าห้าเดือนสิบเอ็ดวันรับรายได้เกือบเจ็ดหมื่นบาทแล้วนะคะเกือบเจ็ดหมื่นบาทแล้วแล้วเป้าหมายต่อไปของบอสกายอะคะกะ แผนปีนี้ของบอสกายเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องล้านเท่านั้นค่ะ อันนี้ไม่พูดถึงแสนนะไม่พูดถึงแสนนะ
ข้ามไปเลย
ล้าน
เออ
ใช่ล้านเท่านั้น
ใช่ไหม
บอก
เออ
ใช่ค่ะ คือ พอด้วย ที่มีแจ้งข่าวมาก็คือจะมีการ up เวอร์ชันเราจะบอกว่าเวอร์ชันปัจจุบันยังไม่ up ใหม่ยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยแล้วแน่นอนคนระดับบอสอ่ะเวลาเขาคิด
ใช่
concept นู่นข้ามช็อตไปเป็นสิบปีแล้ว คือบอสเป็นคนทันสมัยแล้วก็เข้าใจธุรกิจแล้วก็สกายก็เชื่อมั่นในตัวบอสแล้วก็
ถูกต้องค่ะ
ShopGenix และที่สำคัญสกายเชื่อมั่นในทีมงานของสกายทุกคนที่ตามสกาย
อืม
สกายก็เชื่อว่า
เยี่ยมมากๆเลย
ทุกคนก็จะไปแตะล้านด้วยกัน
อืมเยี่ยมมากๆเลยค่ะมีอะไรอยากฝากถึงคนใหม่ที่อยู่ในห้องนี้ไหมคะเพราะว่าก่อนที่ก่อนที่บอสสกายจะขึ้นมาในถามว่าในห้องนี้มีคนใหม่เยอะไหมคือมีเยอะมากเลยนะมีคนใหม่ที่ขึ้นมาเข้าฟังไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกเยอะมากเลยค่ะอยากฝากอะไรถึงคนใหม่ทุกคนในห้องนี้ไหมคะ
อ่า จะพูดถึงมันจะเวลาเราเข้ามาดูไลฟ์หลายๆคนก็มักจะมีคำถามเดิมๆที่เราก็อ่าน บางทีเราอยากจะตอบเขานะ
อืม
ก็ใช่สิ เธอมีรายได้เยอะนี่เธอถึงชวนได้บอกก่อนนะคะว่าไม่สกายบอกไปแล้วตั้งแต่ขั้นต้นว่าวันแรกสกายไม่มีรายได้และวันแรกของหลายๆคนก็คือศูนย์ แต่ทุกคนจะมีวิธีและสไตล์ของตัวเองในการทำงาน
อืม
เราจะมีคนของเราบางครั้งอะค่ะอ่ารายได้ไม่ได้ดึงดูดทุกคน บางครั้งเขาเข้ามาหาเราอะไม่ใช่ด้วยรายได้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำอะตรงๆอย่างตอนที่ฟังคลิปของคุณเดี่ยวอะค่ะสกายไม่ได้ทราบรายได้ของคุณเดี่ยว อ่ะเปิดใจด้วยคุณเดี่ยวแต่ทำไมสกายเลือกไปสมัครกับครูป๊อก
อืม
แล้วครูป๊อกมีรายได้ไหมไม่ได้สนใจค่ะณวันที่ตัดสินใจจะสมัครถามคนรัฐว่าเฮ้ยคุณ
อืม
มีใครที่เรารู้จักทำ ShopGenix ไหมเห็นบ้างปะ
อืม
คนรัฐบอกว่า เห็นป๊อกกี้โพสต์ทักเลย แค่นั้นการทำงานจริงๆเขาไม่ได้สนใจรายได้แต่เขาสนใจว่าหนึ่งสกายเคยร่วมงานกับครูป๊อกกี้มาก่อนใน Platform เดิมซึ่ง
อืม
เรารู้ step การทำงานเขาคือต้องบอกว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้อวยอันนี้ไม่ได้อวยย่าทีมนะแต่ครูป๊อกกี้ต้องบอกว่าเก่งครอบจักรวาลจริงๆเพราะฉะนั้นสกายเชื่อว่าทุกวันนี้ที่สกายเติบโตและทีมพวกเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากส่วนใหญ่เลยแหละ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากสื่อทุกอย่างหรือคู่มือทุกอย่างที่ครูป๊อกกี้ทำให้พวกเรา
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าอยากมีรายได้สกายแนะนำนะคะคุณเข้าไปเรียนรู้เยอะๆถ้าคุณบอกว่าวันนี้คุณไม่เก่งถ้าคุณไม่เริ่มแล้วเมื่อไหร่คุณจะเก่ง
อืม
แบบ อ่า เข้าไปเถอะอย่าอย่างที่บอกค่ะบางคนรำคาญแม่ทีมแบบตามอยู่ได้นู่นนี่นั่น แต่อย่างที่บอกถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหยุดตามคุณนั่นคือคุณตัวคนเดียวแล้วนะการที่เขาตามคุณเพราะเขาอยากเห็นคุณสำเร็จ
อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นสกายจะให้ความสำคัญกับห้องเรียนของบริษัท ทุกห้อง skill set ห้องสอนงานคนใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็คือห้องนี้ห้องสองนะคะ ซึ่งห้องสองมันก็ดีดีตรงที่ว่าเราสามารถแชร์ออกไปได้ด้วยเขาเขาเปิดกว้าง
ค่ะ อืม
เราไม่จำเป็นต้องแท็กคนเข้าเราสามารถแชร์ไว้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าบางสกายทำงานผ่าน Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สกายมีผลลัพธ์อย่างนี้
ค่ะ
สกายแค่โพสต์นะ ไม่ได้ทักหาใครด้วย ทักน้อยมาก
อืม
นั่นแหละเราเลยบอกว่าสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้ก็ออกมาทำออกมาทำอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำ ทุกคนทราบว่าสกายมาวันเดียวกับแม่แขก แต่แม่แขกแซงไปแล้วแสนแตกไปแล้ว
อืม <laughs> ใช
ใช่ไหมเราก็แบบ
่
สิ่งหนึ่งที่สกายไม่ได้ทำเหมือนแม่แขกคือการออกมาไลฟ์หรือออกมาสร้างตัวตน
อืม
ก็เพิ่งเริ่มเริ่มออกมาก็โอ้ยกลัวมันข้ออ้างเยอะแยะ จริงๆอ่ะจริงๆการที่เราปฏิเสธหรืออะไรสักอย่างสกายมองว่ามันก็แก้ข้ออ้างทำให้เราผิดน้อยลงรู้สึกผิดน้อยลงแค่นั้นเพราะฉะนั้นสกายก็ออกมาเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ตอนหลังปีใหม่
อืม
ถามว่าคาดหวังไว้คาดหวังหรือเปล่าไม่ได้คาดหวัง แต่แค่ว่าชนะใจตัวเองว่าเฮ้ยทำได้แล้วเว้ยฉันออกมาแล้วนู่นนี่นั่นก็ไลฟ์ไปประมาณสี่ห้าครั้งได้แล้ว ก็หลังจากวันนี้นะอย่าเบื่อหน้ากันนะคะเดี๋ยวจะออกมาไลฟ์ทุกวันเลย
อืม โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะปีนี้ต้องล้านเท่านั้นแล้วค่ะบอสกายนะคะปีนี้ต้องล้านเท่านั้นเลยค่ะนะคะอาใครคิดว่าบอสกายสุดยอดมากอพิมพ์หัวใจรัวๆนะคะเป็นกำลังใจให้บอสกายนิดนึงค่ะนะคะในในห้องแห่งนี้ก็มีทีมงานนะคะของบอสกายเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เนเองก็จะ
งานเท่านั้นค่ะ
ขอดูบอสกายไลฟ์ทุกวันเลยค่ะนะคะ จะขอดูบอสกายไลฟ์ทุกวันเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสื่อของบริษัทของเรานะคะก็มีสิ่งให้
ได้ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
support นะคะแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นห้องไหนหรือห้องไหนเนี่ยก็มีสื่อให้เราได้หยิบไปใช้เยอะแยะมากมายรวมถึงที่ดีที่สุดของแอปพลิเคชันนี้ก็คือความคิดของบอสเนี่ยแหละเนาะที่เขาเป็นคนทันสมัยทันต่อโลกแล้วคือ เขาคิดล้ำหน้าไปเยอะอะคือบางทีเราก็คิดไม่ทันอะคือคิดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเบอร์นั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนค่ะช่วงนี้เนี่ยบอสนะคะกำลังเร่งนะคะอัพเวอร์ชั่นใหม่อยู่บอกเลยว่าทุกคนเตรียมขนลุกกันได้เลยนะคะคือเวอร์ชั่นใหม่ต้องมีอะไรสุดว้าวแน่ๆนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าวันนี้เราไม่รีบนะคะบอกเลยเราจะพลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจนะคะให้บอสกายนะคะแตะหลักล้านนะคะในปีนี้นะคะอ่ะทุกคนส่งส่งบอสกายของเราหน่อยค่ะพิมพ์หัวใจรัวๆนะคะเป็นกำลังใจให้บอสกายด้วยค่ะ นะคะขอบคุณมากนะคะบอสกาย